กลับมาติดตามรายการกันต่อครับ Winning Playbook นะครับ เราเจอกันทุกวันจันทร์ ซึ่งก็จะมาอัปเดตภาพตลาดประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็ปัจจัยที่น่าจับตามองมีไฮไลท์อะไรหลักๆบ้างนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล.บัวหลวงนะครับ พี่วิกิตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า สัปดาห์นี้เดี๋ยวอาจจะมีหลายเรื่องที่เราต้องมอนิเตอร์กันนะครับ แต่สิ่งที่เห็นแล้วก็คือ จี ดี พี ไทยไตรมาสสองที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อสักครู่นี้เอง โดยรวมเราพอใจมากน้อยแค่ไหนกับตัวเลขดังกล่าวครับ
เอ่อ ผมว่าก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรอะนะครับ เพราะว่าตลาดเองก็
อืม
มองกันอยู่ในระดับ เอ่อ ประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว
ครับ
นะ ซึ่งก็ต้องมองว่าทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยก็คือจะทำได้ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเนี่ย
อืม
นะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อ ในเรื่องของตัวเลขการส่งออกหลังจากนี้
ครับ
นะครับ ตัวเลข เอ่อ การเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะหลังจากนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า เอ่อ โฟกัสหลังจากที่ประกาศงบออกไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยนะครับ upside downside ตลาดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ เอ่อ กระแสของการเมืองละนะ ทิศทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นหลัง เอ่อ หลังจากนี้นะครับ อ่ะ มาที่เรื่องแรกก่อน นะครับ เรื่องของตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ประกาศจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อ เราจะเห็นนะครับว่า เอ่อ รอบเนี้ยราคาหุ้นหลายตัวผมว่าเขาเริ่มที่จะไม่ได้ใส่ความคาดหวังเชิงบวกเอาไว้ในราคาหุ้นแบบเยอะๆเหมือนกับในช่วง เอ่อ สามหรือสี่ไตรมาสที่แล้วนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับ
อืม
ราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยยังค่อนข้าง เอ่อ ตึงในแง่ของ valuation นะครับ กำไรพอมันผิดคาดออกมาแล้วทุกคนใส่ความคาดหวังเอาไว้เยอะเนี่ย
ครับ
ราคาก็จะมีการปรับฐานลงมาได้ลึก
อืม
แต่อย่างในรอบนี้นะครับ อย่างกำไรที่ผิดหวังหรือไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคาด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอย่างปตท จี ซี ไอ วี แอล หรือแม้แต่หุ้นที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก เอ่อ อย่าง โอ เค เจ นะครับ ก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเองเนี่ยแม้ว่าจะมีการปรับคำแนะนำลง ปรับประมาณการกำไรลง แต่ราคาหุ้น ไม่ค่อยลง
ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดี
อืม
นะครับ หนึ่งก็คือ เอ่อ เรามองแล้วว่าหุ้นเหล่านี้มัน เอ่อ ไม่ได้ใส่ความคาดหวังเชิงบวกกับ เอ่อ ราคาเข้าไปเยอะนะ พองบผิดคาดราคาหุ้นก็น่าจะรองรับความผันผวนได้ดี อันที่สอง หุ้นหลายตัวเนี่ย พี อี ไม่ได้สูงเหมือนกับเมื่อในอดีต
ครับ
นะครับ Price to book เองก็ต่ำ แล้วยังมีในเรื่องของตัวผลตอบแทนจากเงินปันผล โดยเฉพาะปันผลระหว่างกาลเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของงบการเงินที่ประกาศออกมาในรอบนี้ผมคิดว่าไม่น่าเป็นกังวล
ครับ
แล้วก็น่าจะสบายใจได้นะครับ ถ้า จี ดี พี ในไตรมาสที่สามกับสี่
อืม
อาจจะยังส่งมอบได้ แต่ตัวเลขอาจจะหดลงมาบ้าง
ครับ
แต่แต่ก็มองว่าไม่น่าจะมีดาวไซด์ที่เยอะ
อืม
ทีนี้ถัดมาอีกเรื่องนึงที่น่าจะเป็นโฟกัสหรือว่าไฮไลท์ก็ตามสไลด์ที่แชร์ นะครับ ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการเมืองในประเทศ
ครับ
นะครับ ก็หลายคนคงจะจับตาดูกันตามไทม์ไลน์ที่จะเกิดขึ้น เอาตอนวันที่ สิบห้า สิงหาที่ผ่านมาก่อนนะครับ มันก็มีการพิจารณาในเรื่องของตัวร่างงบประมาณนะของปี หกเก้า เนี่ยผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับทางสสเนี่ยพิจารณาผ่านไปละลำดับถัดไปเนี่ยนะครับอีกประมาณสักภายใน ยี่สิบ วันนะร่างนี้ก็จะส่งต่อให้ไปทางสภาสวนะครับก็น่าจะอยู่ไม่เกินวันที่ห้ากันยาก็น่าจะต้องมีการพิจารณากัน
อะฮะ ครับ
ซึ่งในส่วนนี้สวเนี่ยนะครับถ้าพิจารณาแล้วไม่ได้มีอะไรที่ติดขัดนะก็น่าจะผ่านไปได้หรือถ้าเกิดติดขัดนะครับก็แค่ส่งกลับมาให้สสพิจารณาใหม่แล้วก็จะมีผลบังคับใช้โดยอัตโนมัติ
อืม ฮะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวของร่างงบประมาณปีหกเก้าอ่ะยังไงก็เบิกจ่ายได้ทันปีของเอ่อปีหน้าก็คือเริ่มตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไป
ครับ
นะครับขณะเดียวกัน นะเรื่องของงบประมาณนะผ่านไปละนะแต่หลายคนก็คงจะจับตาดูว่า คนที่จะใช้งบประมาณเนี่ย
อืม
จะอยู่ใช้ได้แบบมีประสิทธิภาพไหม
<chuckles> อะฮะ
นะครับก็คือครม.จะอยู่กันในลักษณะที่ว่าเอ่อมีเสถียรภาพหรือว่าครบเทอมก็ต้องขึ้นอยู่กับคดีของนายก
ครับ
นะครับซึ่งก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยตามไทม์ไลน์นะครับก็จะมีการเขาเรียกว่าไต่สวนกันอีกครั้งหนึ่งนะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละนะครับพอคุยกันจบเรียบร้อยนะวันที่ยี่สิบเก้าศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะมีการเขาเรียกว่าลงมตินะครับวินิจฉัยว่าคดีปมคลิปเสียงของนายกแพทองธารเนี่ยเป็นยังไงต่อ
อืม ครับ
มันก็มีแค่สองทางรอดกับไม่รอด
อืม
นะครับทีนี้ถ้าถามว่า ตัวของการรอดหรือไม่รอดเนี่ยนะถ้ารอด นะเราก็อ่ะกระเตงกันไปอยู่กันไปกับการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างที่นำเรียนนะครับปีหกเก้าค้างท่อก็ใช้ปีเอ่อปีหกแปดค้างท่อก็ใช้ปีหกเก้าก็เริ่มใช้ได้ตามปกติ
อืม ครับ ครับ
ตรงเนี้ยผมว่ามันก็จะส่งผลมาที่ไอ้ จี ดี พี ของบ้านเราละ
อืม
นะครับว่าอ่ะส่งออกทำได้ตามเป้าการเบิกจ่ายงบประมาณการเอ่อดำเนินกิจการอะไรต่างๆที่เป็นภาครัฐออกมาได้ตามเป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยประคับประคองตัวไปได้
อะฮะ
ในไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่ นะซึ่งก็จะเห็นผมมองเป็นเคสตรงกลางก่อนละกันนะครับรอดอยู่ต่อนะก็น่าจะเห็นการผันผวนของตลาดเนี่ยดาวไซด์น่าจะจำกัด นะครับผมมองว่ารอบนี้ หนึ่งพันสองร้อย จุดเนี่ยน่าจะเอาอยู่
ครับ
แล้วก็ถ้าประคองกันไปได้จนถึง ในช่วงของอายุรัฐบาลเนี่ยนะครับแล้วก็ไปมองการเลือกตั้งกันประมาณสักปีเจ็ดสิบตามปกติผมว่าตลาดก็จะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
ครับ
นะก็อยู่กันไปนะครับในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าไม่รอดนะครับแล้วจะเป็นยังไงต่อแน่นอนครับการปรับครม.ใหม่นะก็จะเกิดขึ้นการเบิกจ่ายงบประมาณก็อาจจะดูแล้วมีความกังวลว่ามันจะสะดุด นะครับหรืออาจจะมีการ delay ไปบ้างในบางโปรเจกต์แต่ผมมองว่า
ครับ
downside ก็ไม่เยอะนะครับก็จะอยู่ในเคสประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุด
อืม
นะครับอันนี้อิงกับเรื่องของพื้นฐานผลการดำเนินงานอะไรต่างๆนานาแต่ซึ่งก็ต้องมองว่าถ้ามันเป็นในเคสนี้เราลากออกไปจนถึงประมาณสักตุลาถึงธันวาปีนี้
ครับ
นะครับผมมองว่า เราจะต้องมองกันแล้วว่าอ่าสมมติไม่รอดแล้วมีการปรับครม.แล้วครม.ใหม่เนี่ยจะอยู่กันไปเนี่ยจะนานแค่ไหน
อืม อืม
นะก็อย่างที่เราเห็นว่าผลสำรวจอย่างนิด้าโพลออกมาต่างๆนะครับเราก็คงจะมองกันว่าตอนนี้ ทุกคนอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับถ้าเกิดไม่รอดแล้วอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายมันก็คือการนำไปสู่การเลือกตั้ง
อืม
นะการเลือกตั้งการยุบสภาอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้นก่อนปี เจ็ดสิบ นะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองกันว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดขึ้นในปี
ครับ
หกเก้า ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ยตุลาถึงธันวาเนี่ยนะครับเอ่อยังมีรัฐบาลอยู่นะก็ยังทำงานกันต่อมีการเบิกจ่ายงบได้ตามปกติเพียงแต่ว่าควรจะเริ่มใส่ความคาดหวังเชิงบวกเข้าไปละ
อืม ครับ
นะครับว่าถ้าเลือกตั้งใหม่อาจจะมีนโยบายอะไรใหม่ๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรืออาจจะมีพรรคการเมืองใหม่ๆนะครับเข้ามาช่วยสร้างบรรยากาศในการลงทุนให้มันดีขึ้นนะครับอันนี้ผมว่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะเห็นหุ้นขึ้น
ครับ อา
นะในช่วงประมาณหลังจากพ้นเดือนกันยาไปแล้วตุลาธันวา
ครับ อืม
มองเป้าอยู่ที่ตรงไหนนะครับถ้าอิงอย่างโบรกฝรั่งบางโบรกอาจจะมองกันไปถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่ผมว่ายังไงหุ้นก็ขึ้นไปนะครับในในในโมเมนตัมที่คิดว่าน่าจะทะลุ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับอันนี้คงจะมองเป็นเอ่อเป็นเป็นฉากทัศน์ต่างๆนะครับว่าถ้าเกิด
อืม ครับ
เหตุการณ์แบบนี้นะจะเกิดอะไรเกิดขึ้นและตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะของการเขาเรียกว่ารอเบิกจ่ายของงบประมาณปี
อืม
หกเก้า นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมว่าถ้าเราผ่านในเฟสตรงนี้ไปได้นะผมว่าเราน่าจะได้เห็นภาวะตลาดที่น่าจะสดใสมากขึ้นนะครับอันนี้ถ้าอิงกับการเมืองเพราะว่ามันจะมีผลกับการเบิกจ่ายงบประมาณตรงนี้จะมีผลกระทบมาที่
ครับ อืม อืม
จี ดี พี นะมันก็จะกระทบมาที่กำไรบริษัทจดทะเบียนอีกอีกทอดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วางไทม์ไลน์กันเอาไว้แบบนี้ครับ
ครับ โอเค
ตลาดย่อลงมาไม่น่ากังวลนะผมคิดว่าเราหาจังหวะในการซื้อหุ้นครับเลือกหุ้นเป็นรายตัว
อืม
ในช่วงนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาหลายคนบอกอาจจะติดตามดูคดีการเมืองตลาดมีการพักฐานผมว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ละที่ตลาดมีการแรลลี่ขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าสิบ จุด
ครับ
มาจนถึง หนึ่งพัน เอ่อ ใกล้ๆ สามร้อย จุดตรงนี้จะมีการพักบ้างนะครับแต่เป็นการพักเพื่อขึ้นต่อ
อืม อืม
นะครับและที่สำคัญเนี่ยผมว่าหุ้นรายตัวน่าสนใจ
ครับ
นะเพราะว่าเราจะเห็นการปรับประมาณการกำไรขึ้นในหุ้นหลายตัวการปรับคำแนะนำขึ้นในหุ้นหลายตัวเพียงแต่ว่าหุ้นเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลกับดัชนีมากเหมือนอย่างพวกการบินไทยเดลต้า เอ โอ ที อะไรต่างๆนะฮะแต่ว่ามันมีเสน่ห์ในหุ้นหลายๆตัวที่เห็นแล้วว่ามีการปรับประมาณการกำไรขึ้นแล้วมันมาจากพื้นฐานจริงๆไม่ว่าจะเป็นอย่างไทยยูเนียน
ครับ
ไอ ที ซี นะครับ คอมเซเว่น บำรุงราษฎร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นรายตัวรอบนี้ย่อลงมาเลือกสะสมในหุ้นที่เราเห็นทิศทางของ
อืม ครับ
งบหรือว่าประมาณการกำไรที่ปรับขึ้นครับ
อืม
แล้วก็อีก sector หนึ่งที่น่าจะค้ำ index ได้ก็คือธนาคารพาณิชย์แต่ผมมองว่าธนาคารพาณิชย์เองถ้าย่อลงมาหลายคนคงจะเล็งกันแล้วครับว่าปันผลเนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นไปถึงเท่าไหร่ แล้วปันผลระหว่างกาลของหุ้นหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นกสิกรไทยพาณิชย์เขาพิสูจน์ไม่เห็นแล้วครับในอดีตเคยจ่ายแล้วจ่ายได้สูงขึ้นแล้วรอบนี้ยังมีการส่งสัญญาณว่าจะจ่ายได้สูงขึ้นไปอีก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ช่วยค้ำดัชนีเอาไว้ได้ในรอบนี้ครับส่วนที่เหลือก็คือหาอัลฟาจากตลาดแล้วนะอาจจะเล็งมาที่หุ้นกลางหุ้นเล็กที่มากขึ้นจากการปรับประมาณการกำไรขึ้นครับ
อืม โอเค เพราะฉะนั้นดัชนียิ่งลงมาใกล้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เท่าไหร่นี่ยิ่งได้เปรียบในการเข้าไปซื้อมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่า downside จะยิ่งน้อยลงแบบนั้น
ถูกครับใช่ครับผมมองแบบนั้นเพราะว่ามันยังมีพื้นฐานที่สนับสนุนในเรื่องของตัวเอ่อกำไรของบริษัทจดทะเบียนอยู่เพราะฉะนั้น
อืมครับ
downside รอบนี้ไม่น่าจะลึกครับ
โอเค แล้วปัจจัยต่างประเทศล่ะครับ หลายคนบอกว่าสัปดาห์นี้มีแจ็คสันโฮ มีประเด็นเรื่องคุณทรัมป์ที่พยายามจะเคลียร์ปัญหารัสเซียยูเครน
ครับ
มีอะไรที่เราจับตามองเป็นพิเศษไหมฮะ
คือมองเป็นบวกแล้วต่อให้ตลาดต่างประเทศเขาปรับฐานรุนแรงนะครับผมคิดว่าหุ้นไทยจะไม่ลงตามขนาดนั้น
อืม
นะครับอย่างที่ Logic เคยไล่เรียงกันในช่วง สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนไปแล้วนะครับว่าทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะดอลลาร์เนี่ยถ้ามันอยู่ในโทนที่เป็นการเขาเรียกว่าไม่แข็งไปกว่านี้นะครับอาจจะมีโอกาสในการอ่อนค่าตามที่
ครับ อืม
Morgan Stanley คาดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นบวกสำหรับตลาดเกิดใหม่รวมไปถึงตลาดหุ้นไทย
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามองกันว่าถ้าตลาดอเมริกาหรือตลาดหุ้นโลกที่ขึ้นมาเยอะรอบนี้จะมีการปรับฐานบ้าง
ครับ
นะผมว่าก็เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องปกติถามว่า execute ในการปรับจะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คืออ่ะเรื่องของเฟดนะครับหลายคนก็จะมองกันแล้วว่าปีนี้เฟดน่าจะเอาดอกเบี้ยลงได้ถึงสามครั้งอันนี้อิงจากผลสำรวจที่เขามีการมองกันและตลาดก็ดูจะตอบรับเชิงบวก
ฮะ
นะครับถ้าในระหว่างทางเนี่ยอย่าง Jackson Hole Meeting นะครับออกมาแล้วตัวเลขมีการเปลี่ยนแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์มีการปรับ
ครับ
นะผมเชื่อว่าตลาดเองอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าผิดหวังแล้วอาจจะมีแรงขายออกมาแต่ถ้าเกิดเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้ไม่ถึงสามครั้งอย่างที่ตลาดมีการคาดหวังเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปตอบรับซะเยอะอันที่สองนะครับการเมืองระหว่างประเทศนะครับผมกลับมองว่า
อืม ครับ
เอ่อประเด็นเรื่องอัตราภาษีต่างๆเนี่ยน่าจะจบเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับการตอบโต้กันไปมาเอ่ออย่างจีนล่าสุดเนี่ยคุยกันก็มีการขยายระยะเวลาออกไปให้จนถึงเดือนพฤศจิกนะครับและตรงนั้นคงจะต้องมาเจรจากันใหม่แล้วก็ประเด็นที่ต้องติดตามต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนอะไรต่างๆกับมาตรการที่จะมีการคว่ำบาตรเพิ่มเติม
อืม ครับ อืม
ในกรณีที่เช่นจีนไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียอเมริกาจะมีการจัดเก็บภาษีเพิ่มไหมซึ่งดูจากสัญญาณของการพบกันในรอบนี้ระหว่างประธานาธิบดีอเมริกาแล้วก็รัสเซียเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนะครับในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรหรือ
อืม
sanction อะไรเพิ่มเติม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็น่าจะทางสะดวกนะฮะกับในเรื่องของตัวการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
แล้วก็อย่างที่นำเรียนครับตลาดหุ้นต่างประเทศถ้าจะปรับฐานน่าจะเป็นการปรับในภาวะแบบปกตินะคงจะไม่ได้กระทบมาถึงตลาดหุ้นบ้านเรามากนัก
อืม
เพราะว่าอย่างที่เคยเรียนครับแซวกันขำๆคนอื่นเขา all time high กันแต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้น new low ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าด้วยโมเมนตัมแบบนี้เราไม่น่าจะมีdownside
<chuckles> ครับ
ที่ลึกครับ
อืม เพราะฉะนั้นยังคาดหวังว่า Fund Flow น่าจะทยอยเข้ามาตลาดหุ้นไทยในอนาคตเพิ่มเติมได้
มีครับยังยังคาดหวังอยู่ครับแล้วก็ถ้าดูทรงอย่างที่
อืม
Morgan คาดนะครับผมคิดว่าตัวเลข นะเม็ดเงินลงทุนที่ไหลเข้ามาในรอบนี้
ครับ
น่าจะเข้ามาแล้วอยู่กันอีกยะอีกอีกยาวอะฮะอยู่กันอีกระยะหนึ่งนี่แหละ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าด้วยความถูกของหุ้นแล้วก็อีกหลายๆประการครับ
ครับ เมื่อสักครู่พี่วิกิตพูดถึงหุ้นไซส์กลางไซส์เล็ก สัปดาห์ที่แล้วอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณบ้างว่าหุ้นเหล่านี้เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาบ้าง เริ่มมีแรงเก็งกำไรเข้ามาบ้าง จะต้องเป็นลักษณะประมาณไหนถึงจะเป็นที่สนใจของตลาดฮะ
อ่าโอเคผมว่าหนึ่งนะฮะเราเริ่มกลับมามีเสน่ห์อย่างยกตัวอย่างกรุงไทยเครดิตการ์ดนะครับบัตรเครดิตกรุงไทย
อืม ครับ
เค ที ซี ล่าสุดเนี่ยทาง เอ็ม เอส ซี ไอ ก็กลับมาเขาเรียกว่า add หุ้นเข้ามาในดัชนีของเขา
ครับ
ในตัวที่เป็น small cap อันนี้อย่างน้อยเนี่ยนะครับมีหุ้นกลับมาละเมื่อก่อนเรามีแต่หุ้นออกนะผมก็ดูอยู่เหมือนกันแหละนะครับว่า
อืม ใช่ <chuckles> อืม
รอบนี้เนี่ยเขาจะกลับมามีการ weight เพิ่มไหมซึ่งก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ถ้าลากไปถึงตอนเดือนตุลาเนี่ยผมว่าเขาจะมีการปรับอีกทีในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแล้วตลาดยังเล่นทรงแบบนี้มีโอกาสครับที่น้ำหนักตรงนี้พวกนี้จะมีการปรับเพิ่ม
ครับ
หุ้นจะมีการถูก add เข้ามาเพิ่มซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่บอกเราว่าครับว่า fund flow จะอยู่กับเราไปสักระยะหนึ่ง
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นว่ามีแต่ upside นะครับเราไม่ได้มองว่าจะมี
ครับ
downside อะไรมากอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องติดตามครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัว fund flow
อืม อ่ะ โอเค ได้ เดี๋ยวลองพิจารณากันดูนะครับ วันนี้เราอัปเดตเรื่องที่น่าติดตามนะครับ การเมืองเนี่ยเดี๋ยวลุ้นกันเข้มข้นเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่วิกิตมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ